สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะมาพบกับครูแนนนะคะ ซึ่งเราจะมาทำการทดลองวิทยาศาสตร์กันนะคะ แล้ววันนี้เราจะทำการทดลองวิทยาศาสตร์เรื่องขิงข่าฝาแฝดนะคะ ที่เรียกว่าขิงข่าฝาแฝดเพราะว่าลักษณะจะคล้ายๆกันมากเลยนะคะ ซึ่งก่อนที่เราจะไปทำการทดลองเรามาดูก่อนนะคะว่า นี่ อันไหนขิงอันไหนข่าเอ่ย เด็กๆยังไม่รู้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูกันอันนี้นะคะ อันนี้เราจะเรียกว่าขิงนะคะ ขิงลักษณะ เราจะฝึกการสังเกตนะคะลูก สังเกตสีดูสีข้างนอกก่อนนะ สีจะเป็นสียังไงเอ่ย ออกครีมๆหน่อยใช่ไหมคะ ผิวก็จะเรียบๆใช่ไหมคะ รูปร่างก็จะเป็นแง่งเป็นแง่งมี เหมือนมือออกมาใช่ไหมคะ ข้างๆอันนี้เขาเรียกว่าขิง ลองบีบดูสิ ก็จะนิ่มๆหน่อยนะคะ ก็จะมีความนิ่มๆหน่อย เดี๋ยวเราลองมาดมกลิ่นกันนะคะ นี่กลิ่นของขิงจะมีความสดชื่นนะคะ ดูข้างในนะคะลูก สีจะเป็นสีแบบออกเหลืองๆหน่อยนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าขิงนะ แต่เดี๋ยวเราไปดูข่ากันนะคะ นี่ข่านะคะ ข่าผิวก็จะแบบขรุขระหน่อยนะคะ มักจะมีก้านติดมาด้วยเวลาเราไปตลาดเราไปเดินดูโซนที่เขาขายผักนะคะ ก็จะเห็นเป็นแบบนี้เลยนะคะ มีก้านมันขึ้นมานะคะ เหมือนคล้ายๆกันเลยนะคะลูก ดูลักษณะเห็นไหม ก็จะมีแง่งมีอะไรงอกออกมานะคะ อันนี้เขาเรียกว่าข่า สีจะออกสีขาวๆนะคะ ขาวๆนวลๆหน่อย เดี๋ยวเราไปดู ไปดมกลิ่นแล้วก็ไปดูสีข้างในเขานะคะ เห็นไหมเอ่ยลูก สีจะออกเป็นสีขาวๆใช่ไหมคะ สีขาวๆ เดี๋ยวดมกลิ่นสิ ก็จะเป็นกลิ่นแบบไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะคะ อันเนี้ย เขาเอาไว้ใส่ ต้ม ต้มข่า เอาใส่ต้มยำใช่ไหมคะ ขิง นี่ขิงก็เอาไว้ผัดขิงใช่ไหมคะ ผัดขิงเอยทำน้ำขิงต้มกินใช่ไหมคะ หรือเอาไปเป็นเครื่องเคียงเวลาเราซื้อไส้กรอกใช่ไหมมักจะไส้กรอกอีสานนะลูก มักจะได้ขิงมาใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรา ลองไปทำการทดลองดูซิ ถ้าคุณครูหั่นแล้วเด็กๆจะสามารถแยกออกไหมว่าอันไหนขิงอันไหนข่านะคะ แต่ว่า ถ้าเด็กๆทำเองที่บ้านนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่เป็นคนหั่นให้นะคะ เด็กๆไม่ควรที่จะหั่นเองนะลูกนะ เพราะว่ามันต้องใช้มีดในการหั่น เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ก่อนที่เราจะไปหั่นนะคะลูก คุณครูอยากให้หนูเนี่ยลองเอา นิ้วเนี่ยขูดผิวเขาดูนะคะ ดูสิ โอ้ อันนี้จะขูดยากหน่อยนะคะ กลิ่นก็ออกแล้ว อันนี้ข่านะลูก เรามาลองขูดผิวขิงกันดู ดูนะลูก โอ้ย อันนี้จะขูดง่ายกว่านะคะ ขูดง่ายมากเลย แล้วเวลาเราขูดเนี่ยมักจะมีน้ำมันออกมา หอมนะคะ เราลองขูดกันแล้วนะคะว่า เด็กๆจำได้ไหมเอ่ย อันไหนขูดยาก ข่าใช่ไหมขูดยาก ขิงก็จะขูดง่ายกว่าใช่ไหมคะ แล้วเราไปหั่นกันนะคะ คุณครูก็หั่นมาแล้วนะคะ ครูหั่นเป็นแว่น เขาเรียกเป็นแว่นนะ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ซึ่งมันจะไม่ค่อยเท่ากัน ครูก็เลย หั่นให้มันเป็นสี่เหลี่ยมลักษณะเท่าๆกัน อันนี้จะเป็นทรงกลมใช่ไหมคะ อันนี้ก็ รีๆหน่อยใช่ไหมคะ แต่ครูจะหั่นให้มันเป็นสี่เหลี่ยมให้มันเท่าๆกันนะคะ นี่ ครูหั่นมาแล้วนะคะ หั่นเป็น สี่เหลี่ยมนะคะ เท่าๆกัน ขิง 5 นะคะ ข่าก็ 5 นะคะ หั่นมา 5 อย่างละ 5 เท่าๆกันนะคะ พอเราได้แล้วปุ๊บ เราเอามาผสมกันสิ รวมกัน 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 รวมแล้วมันจะมีอยู่ 10 ชิ้นใช่ไหมคะลูก นี่รวมกันแล้วเด็กๆแยกออกไหมคะ ว่าไหนขิงอันไหนข่า เมื่อกี้คุณครูให้เด็กๆลองสังเกตแล้วก็ลองพิสูจน์ดูแล้วใช่ไหมคะ ฉะนั้นอย่างแรกเลยก็คือลองดมดู ลองดมดูสิ กลิ่นแรงๆสดชื่นสดชื่นก็จะเป็นกลิ่นขิงใช่ไหมคะ แล้วสีมันจะสีเหลืองๆใช่ไหม เห็นไหมเอ่ยเนี่ย นี่เขาเรียกว่า ขิงนะคะ ได้1ชิ้นละ กลิ่นนี้ไม่ค่อยแรงนะคะ แล้วเป็นสีขาวๆ แข็งๆหน่อย เรียกว่าอะไรเอ่ย เรียกว่าข่านะคะ คุณครูจะแยกแล้วนะ อันนี้อะไรคะ ข่า ข่านะคะ สีขาวๆ อันนี้คือขิงนะคะ จะเป็นสีเหลืองๆ นี่อะไรคะ ขิงใช่ไหมเอ่ย นี่อะไร อันนี้ก็ข่านะคะ ขิง ขิง มีอะไรคะ มีข่านะคะ อ่ะ ลองนับดูซิเมื่อกี้คุณครูแยกเป็นอย่างละ5ชิ้นใช่ไหมคะ อ่ะ 1 2 3 4 5 อ่ะ ขิงครบ มาดูข่า 1 2 3 4 5 ครบเรียบร้อยนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าข่า เรียกว่าขิง ขิงจะสีเหลืองๆ ข่าจะเป็นสีขาวนะคะลูก อ่ะ แล้วเรามาดูสรรพคุณกันว่าขิงกับข่าเนี่ยมีสรรพคุณอะไรบ้างนะคะ ขิงเนี่ย อ่ะ ขิงตัวนี้ ขิงตัวเนี้ยจะช่วยแก้หวัดนะคะ จะช่วยแก้หวัด บรรเทาอาการไอเวลาเราไอใช่ไหมคะ มักจะเอาขิงเนี่ยไปแช่ในน้ำอุ่น ไม่งั้นก็ชงผงขิงนะคะ ชาขิงไว้กินเพื่อบรรเทาอาการไอแล้วก็อาการเป็นหวัด และยังทำให้เราเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายนะคะ ผ่อนคลายนอนหลับสบาย แล้วก็ลดความอ้วนได้ด้วยนะ เรามาดูข่าสิ ข่า ข่าอันนี้ช่วยบำรุงร่างกาย แก้อาการเมารถ เวลาเด็กๆคนไหนไปเที่ยวดง ไปเที่ยวดอยใช่ไหม เกิดอาการเมารถนี่ข่าช่วยได้นะคะ แล้วก็ช่วยแก้ท้องอืด แล้วก็ยังช่วยไล่แมลงได้ด้วยนะคะ จริงๆอะสรรพคุณมีเยอะมากๆเลย แต่อันนี้คุณครูยกตัวอย่างสรรพคุณของข่าแล้วก็ขิงมาให้เด็กๆดูนะคะ เด็กๆลองไปทำกับคุณพ่อคุณแม่ดูนะ การทดลองนี้ว่าเด็กๆสามารถแยกได้ไหม แยกขิงกับข่าออกจากกันได้ไหม นับเลขถูกไหม แล้วลักษณะขิงกับข่าที่หนูผ่าออกมาเนี่ย ที่หนูหั่นออกมา เป็นทรงอะไร กลิ่นเป็นกลิ่นยังไง สียังไงนะคะ อย่าลืมไปทดลองทำกันนะคะ แล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอหรือว่ารูปภาพมาอวดคุณครูด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย